สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่สมรภูมิที่กำลังร้อนระอุที่สุดในตอนนี้ นั่นก็คือการต่อสู้เพื่อเมืองโปครอฟสกาที่หลายฝ่ายมองว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามในยูเครนได้เลย เรียกได้ว่าณวินาทีนี้เลยครับ สมรภูมิแห่งใหม่ได้ระเบิดขึ้นมาแล้ว และกำลังกลายเป็นจุดศูนย์กลางของความขัดแย้งที่ทั้งโลกต้องหันมาจับตามอง คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือทำไมล่ะ ทำไมเมืองแค่เมืองเดียว ถึงกับอาจจะชี้ชะตาสงครามทั้งหมดได้เลยเหรอ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่กันก่อนเลยว่าทำไมอยู่ดีๆ เมืองที่ชื่อโปครอฟสกี้เนี่ยถึงกลายมาเป็นจุดศูนย์กลางของสมรภูมิรบครั้งล่าสุดไปได้ โปครอฟสกี้เนี่ยนะครับ มันคือเมืองยุทธศาสตร์สำคัญเลย อยู่ทางตะวันตกของแคว้นโดเนสก์ และความสำคัญของมันก็คือ มันเป็นเหมือนกับเอ่อศูนย์กลางการขนส่งและส่งกำลังบำรุงที่สำคัญมากๆสำหรับทัพยูเครนทั้งหมดในแนวรบด้านตะวันออกเลยครับ ทีนี้พอเป็นเมืองที่เป็นเหมือนทางแยกยุทธศาสตร์แบบนี้แล้ว เราลองมาดูกันดีกว่าว่า เดิมพันของทั้งสองฝ่ายในการรบครั้งนี้มันสูงแค่ไหนกัน โอ้โห แล้วต้องบอกว่าเดิมพันครั้งนี้นี่สูงลิ่วเลยนะครับสำหรับฝั่งยูเครนเนี่ย การรักษาเมืองนี้ไว้ได้ มันหมายถึงการปกป้องเส้นทางส่งเสบียง ไปยังเมืองใหญ่อย่างคาคิฟกับดานิโปรเลยนะ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันเป็นการหยุดการรุกคืบของรัสเซียไม่ให้เข้ามาถึงใจกลางประเทศได้ ส่วนทางฝั่งรัสเซียล่ะ ถ้าพวกเขายึดโปครอฟได้นะ มันก็เหมือนกับการตัดเส้นเลือดใหญ่ของยูเครนในภาคตะวันออกทิ้งไปเลย แล้วมันก็จะเป็นก้าวสำคัญไปสู่เป้าหมายที่เขาเรียกว่าการปลดปล่อยโดเนสก์ให้สมบูรณ์นั่นเองครับ เอาละครับ พอเห็นภาพใหญ่ทางยุทธศาสตร์กันไปแล้ว ทีนี้เรามาซูมเข้าไปดูการสู้รบจริง ๆ ที่เกิดขึ้นในเมืองนี้กันดีกว่า ต้องบอกว่าดุเดือดทุกตารางนิ้วจริง ๆ สำหรับยุทธวิธีของรัสเซียเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยครับ คือเขาใช้การเคลื่อนที่แบบคีมเข้ามาหนีบ พยายามจะโอบล้อมเมืองเอาไว้ให้ได้ แล้วก็ตามมาด้วยการระดมยิงปืนใหญ่แบบไม่ให้พักหายใจเลย แถมยังมีการใช้โดรนชาเฮดกับเครื่องบินรบเข้าถล่มซ้ำอีก เป้าหมายหลักมีอย่างเดียวเลยครับ คือตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของยูเครนให้ขาดสะบั้น แล้วฝั่งยูเครนล่ะ รับมือยังไง กลยุทธ์ของเขาก็เป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยนะ ส่งกำลังเสริมเข้าไปด่วนๆเลย ทั้งหน่วยรบพิเศษแล้วก็กองพลยานเกราะ สอง. ใช้ยุทธวิธีถ่วงเวลา คือสร้างแนวป้องกันซ้อนกันเป็นชั้นๆ เพื่อชะลอการบุกให้ได้มากที่สุด และ สาม อันนี้น่าสนใจ คือการไปเปิดแนวรบใหม่ใกล้ๆเมืองโดโบโรพีเลีย เพื่ออะไรก็เพื่อดึงความสนใจแล้วก็กำลังของรัสเซียออกไป เป็นการลดแรงกดดันที่โปครอฟสก์นั่นเอง ความมุ่งมั่นของฝ่ายป้องกันนี่ก็สะท้อนออกมาจากคำพูดของผู้บัญชาการยูเครนเลยครับพลตรีโอเล็กซีฮรูเชฟ ท่านบอกว่าสถานการณ์มันยากลำบากมาก เราสู้กันทุกถนน ทุกตึก แต่เราจะไม่ยอมให้โปรครอฟซอฟต้องล่มสลาย โหฟังแล้วก็รู้สึกได้ถึงความเด็ดเดี่ยวเลยนะครับ แต่ท่ามกลางการสู้รบของทหารแบบนี้ แน่นอนว่าคนกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด ก็คือประชาชนธรรมดาธรรมดา เราลองมาดูต้นทุนที่มนุษย์ต้องจ่ายในสงครามครั้งนี้กันครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับ คือตอนนี้มีพลเรือนหลายพันคนเลยที่ยังติดอยู่ท่ามกลางสมรภูมิที่กำลังเดือดแบบนี้ แล้วตัวเลขที่ออกมานี่น่าตกใจจริง ๆ นะครับ มีพลเรือนประมาณ สามหมื่น คนที่ยังติดอยู่ในพื้นที่ แล้วหลายคนก็ต้องใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีทั้งไฟฟ้า ไม่มีทั้งน้ำประปา ท่ามกลางเสียงระเบิดที่ดังอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น ลองฟังเสียงสะท้อนจากคุณมารีนา เธอเป็นชาวเมืองคนหนึ่งอายุ สี่สิบแปด ปี เธอบอกว่า ทุกวันเราตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงระเบิด เราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้บ้านจะยังอยู่ไหม หรือแม้กระทั่งตัวเราเองจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า มันเป็นคำพูดที่สะเทือนใจแล้วก็แสดงให้เห็นความโหดร้ายของสงครามได้จริง ๆ ครับ แน่นอนว่าการต่อสู้ที่ดุเดือดขนาดนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นในที่ลับตาคนนะครับ ทั้งโลกกำลังจับตามองอยู่ ทีนี้เรามาดูกันว่า นานาชาติเขามีปฏิกิริยากับเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง ปฏิกิริยาก็ออกมาค่อนข้างชัดเจนเลยครับ ฝั่งสหรัฐกับสหภาพยุโรป ก็ออกมาประณามการโจมตีพลเรือน แล้วก็ย้ำว่าจะสนับสนุนยูเครนต่อไป ส่วนสหราชอาณาจักรก็ออกมาเตือนเลยว่า ถ้าครั้งนี้รัสเซียชนะนะ มันจะเป็นสัญญาณที่อันตรายมากๆ ขณะที่ฝรั่งเศสกับเยอรมนีก็เร่งมือเลยครับ ส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศไปให้เพิ่ม ส่วนทางฝั่งรัสเซียล่ะ ก็ตอบโต้กลับมาครับ โดยกล่าวหาว่าชาติตะวันตกนั่นแหละ ที่พยายามยืดเยื้อสงคราม เอาละครับ ทีนี้เราก็มาถึงคำถามสำคัญที่สุดว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย สมรภูมิโปครอฟสกี้ครั้งนี้ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ชี้ขาดผลของสงครามได้จริง ๆ หรือเปล่า คือในมุมของนักวิเคราะห์การทหารหลาย ๆ คนนะครับ เขามองว่าโปครอฟสกี้นี่อาจจะสำคัญยิ่งกว่าตอนสมรภูมิบักมุตจะอีก ถามว่าทำไม ก็เพราะว่าที่ตั้งของเมืองนี้มันเป็นเหมือนประตูที่เปิดไปสู่เส้นทางลำเลียงหลัก แล้วก็เป็นฐานอุตสาหกรรมที่ใหญ่กว่ากันมาก ดังนั้นการเสียเมืองนี้ไปเนี่ย ผลกระทบมันจะกว้างกว่ากันเยอะเลยครับ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพอนาคตได้ดีมาก ๆ เลยครับ ลองดูนะครับ ถ้ายูเครนสามารถรักษาเมืองไว้ได้ แนวป้องกันในดอนบัสก็จะกลับมาแข็งแกร่งขึ้น ขวัญกำลังใจทหารนี่พุ่งกระฉูดแน่นอน แต่แต่ถ้ากลับกันล่ะ ถ้ารัสเซียเป็นฝ่ายยึดได้ โอ้โห มันจะเหมือนเป็นการเปิดประตูให้รัสเซียบุกเข้ามาสู่ใจกลางยูเครนได้เลยนะครับ มันจะเป็นชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็จะยิ่งไปเพิ่มแรงกดดันให้ยูเครนในแนวรบอื่น ๆ อีกมหาศาลเลย และสุดท้ายคำถามที่ยังคุณทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราต้องติดตามกันต่อไปก็คือ ในแง่ประวัติศาสตร์สงครามครั้งนี้ โพครอฟสกี้จะถูกจดจำในฐานะสุสานของกองทัพ หรือกุญแจสู่ชัยชนะกันแน่ ซึ่งก็คงมีแต่อนาคตเท่านั้นแหละครับ ที่จะให้คำตอบกับเราได้